สวัสดีทุกคนครับ พอดีมีแม่ไก่สองตัว มันจะต้องการฟักไข่มันไปไข่ที่เดียวกัน แล้วเราต้องแยกแบ่งมาให้ฟักตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว มีกี่ฟอง นี่แบ่งมาอยู่ตรงนี้บ้าง ไป สามฟองคนละสี่ฟองกัน เอาไปออกมา ไป อืมเอามา เออ เอาไป เอ้ย ไป เอา
ให้มันเลือกเลยเดี๋ยวน้องจับเองเดี๋ยวน้องจับเอง
นี่ทุกคน เดี๋ยวมันก็จะ
ชิน
จะเลือกนะครับ
มา
ว่าจะอยู่ตรงไหนถ้าไม่งั้นนะครับมันก็จะไปจุกกันอยู่สามตัวนะทุกคน
นี่ตัวนี้เลือกได้แล้วนะ
นี่เห็นไหมครับเราต้องแยกให้เขามาฟักนะ หนูไอตัวนู้นยังโมโหไม่หายนะ
ไอ้ต้มมาเลยลูก มาเร็ว
นี่ ที่จริงมันต้องมีสามที่ไหมอ่ะ
มันต้องมีสามที่ น้องหาข้าว
นี่ ตรงตรงตรงนี้สักที่ไหมหอม
อืมนั่นเพราะว่ามันพอดีเลย ผ้าล่ะ
ผ้าก็ไปเอามาตัดใหม่
ไหนน้องตัดเองนะ
นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องแบ่งไข่คนละครึ่งทั้งหมดมันมีอยู่ทั้งหมดแปดฟอง ก็แบ่งไปตรงกลางฟองหนึ่ง สองฟองนะครับถ้าไม่งั้นมัน มันก็กวนกันอยู่นี่แหละทุกคน
เอาเท่านี้นะ
อืม มันก็กวนกันอยู่นี่แหละครับคือไอตัวฟักก็ไม่ได้ฟักดีครับถ้าเราไม่แยกให้เขาเนี่ย มันก็จะมากวนกันอยู่นี่แหละครับเผลอไม่ได้เลยถ้าลุกขึ้นปุ๊บก็มาแห่กันมาฟักกันอยู่ในรังเดียวกันนะ
ไอตัวนู้นก็ไม่ยอมตัวนี้ก็ไม่ยอม
เออต่างคนก็ต่างไม่ยอมนะทุกคนสามแม่เนี่ย ระวังมือนะน้อง ให้ข้าวหอมทำ น้องข้าวหอมลง แล้วก็แยกตรงไหนแยก น้องให้ข้าวหอมตัดผ้าอยู่ ที่จริงลูกไอ้ตัวนั้นนะครับที่ตัวเล็กๆเนี่ยนี่เป็นลูกของไอ้ตัวนี้ นะครับแต่มันไม่รู้มันมันจำว่ามันเคยเกิดจากตรงนั้นมันก็เลยฝังใจว่ามันต้องอยู่ตรงนั้นนะ
จริงๆไข่เราหมดเลยป้าแต่ว่า มันก็มันก็คือแม่ มันคือแม่ไก่
โอ้ยชีวิตมันดันมาไข่ที่เดียวกันทุกคน
มันก็ไม่รู้ ไก่มันก็ไม่ใช่รู้อะไร
หน่อยอะน้องตัดนานจังอะ
แป๊บนึงจะเสร็จแล้ว
นั่นแหละตัดป่ากลางเลย
เนี่ย
เออ ระวังมือระวังมือ
ตัดมา
อืม
มาเร็ว
แล้วก็ลองแล้วก็ไปไหนอะลองให้ดีจ้ะ ลองให้ดีไม่งั้นเดี๋ยวไข่มันตก เออ แล้วก็ไปตั้งตรงไหนอะ
นี่ตรงนี้
ตรงตรงนี้มันมันหล่นไหมอะต้องตั้งตรงนี้อะนี่ตรงนั้นเออ เอาก้อนดินก้อนหนึ่งใส่เข้าไปให้มันทวง
นี่
ตรงนั้นมันเจาะกันไหม
นี่
เออเอาก้อนดินก้อนหนึ่งไม่ไม่ก้อนเล็กเลยก้อนเล็กก้อนเล็กใส่เข้าไปให้ทวง
นี่ อันไหน
อันอันไหนก็ได้นี่สักอันไหน
อันนี้นะ แล้วนะ
ไปเอาก้อนเออเอาเอาใส่เข้าไป
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วทุกคน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ตามนอนเลย ตามขวางเออ
แค่นี้เหรอ
ไม่รู้มันไข่ได้ไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้อยมันบินลงมาอีกทีนึง นี่นะครับเราก็เตรียมไข่เตรียมที่ให้เขาไข่นะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ถ้าไม่งั้นนี่มันแย่งกันฟักนะทุกคน
นี่ตัวนี้ ไข่มันมันไม่ไหวแล้วมันก็เลยไข่
นี่ ไอ้ตัวนี้มัน
เชื่อ
มันมันต้องไว้ด้านในนะทุกคน ให้เขานอน นะครับส่วนแม่นี้ก็ไม่ยอม นะครับ แม่นี้ก็จะฟักด้วยเออเอาเข้าไป โอ้ย สวัสดีครับ